โอ้ นี่คือการทิ้งเสิร์ฟนะครับสวัสดีครับพบกับแอดมินรีชาร์ปครับนะครับช่องแอดมินรีชาร์ปเพจแอดมินรีชาร์ปครับฝากไลค์แชร์นะครับคู่แรกมาแล้วครับ สามสามครับ ฝั่งทางนี้นะครับครูโชคนะครับเป็นตัวเสิร์ฟไปเมื่อกี้นะครับ ตัวที่ยืนแบ็กน่าจะเป็นเจ้าโด้ครับนะครับโด้พยัคฆ์ครับฝั่งทางนี้พี่หมูแม็กครับพี่หมูแม็กนะครับตำรวจบุรีรัมย์ครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ ตัวเตะน่าจะเป็นเจ้าตาลครับ ที่เป็นแบ็กยืนก็ เจ้ากล้านะครับแล้วก็ ฝั่งทางซ้ายมือนะครับเจ้าหลิวนะครับ เอาแล้วครับดาบตะกลับบ้านบอ กลับอยู่ครับดาบตะอยู่นี่แหละครับตอนนี้นะครับเอาแล้วครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โหเจ้าโด้ปล่อยออกครับลูกนี้ มาดูวงเสิร์ฟเจ้าโด้ครับศูนย์ต่อหนึ่งครับตัดไปว่าไงครับเจ้าหลิวหนึ่งเจ้าหลิวยกเข้ามา โอ้โหเตะลูกนี้ครับไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ขึ้นได้สูงมากๆครับ เจ้าตาลนะครับทหารครับทหารเกณฑ์ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แต่ล่างข้ามฟรีนะครับสามสามนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครับตอนนี้เจ้าหลิวตัดมาครูโชคเหมือนเดิมครับครูโชคเปิดแล้วก็เจ้าโดยกไปพี่หมูแม็กโอ้โหปาด นี่แหละครับเริ่มขยับความแรงครับตอนนี้ ปาดอย่างนี้ก็ไม่ได้รับเลยครับ เจ้าโดตัดไปทางไหนครับศูนย์ต่อหนึ่ง เจ้ากล้ายกจดตานโอ้ ยังได้ครับโดยังตามมาเกี่ยวยกเข้าไปพี่หมูแม็ก เอา ยังอยู่ครับเจ้าหลิว มาไงเจ้าโดครับนิ่งๆยกเข้าไปดาบสอง ตัว โอ้ พลาดแต้มครับ ข้ามตัวเดียวแล้วครับ อ๋อได้แต้มแล้วครับ ข้ามตัวเดียวนะครับ แปรล้นไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ ครับผมสกอร์ตอนนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วครับ ไปล้นลูกสองนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับเจ้าโดตัดไปโอ้เจ้าหลิวยังปิ้นนิดนึง ยกเข้ามา ตานก็ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้
แต่อย่างนี้ก็ไม่ได้เตะนะครับ
เจออย่างนี้ก็ไปนำครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ หลิว ตัดมาพี่หมูแม็กเปิดปิ้นนิดนึงครูโชคยกโอ้โห ปาดอีกแล้วโอ้โห เอาละครับ เตะอยู่สนามไหนครับสนามโนนจานครับ อำเภอปทุมรัฐครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้เปิดให้ใช้บริการกันนะครับ เจ้ากล้ายกเข้ามาเจ้าตาล โอ้โห ลูกลงครับ โอ้เต็มข้อเลยครับลูกนี้ เตะหนักเตะแรงจริงๆครับตาล สังกัดทบนะครับ ยกมาพี่หมูแม็กเปิดว่าไงตำรวจ โอ้ยฝานเอ้า โอ้โห มีลูกเต๋ามาช่วยครับพี่หมูแม็กครับ ก็ยัง ทำงานได้ดีครับพี่หมูแม็ก เจ้าหลิวยกเข้ามาเจ้าตาลโอ้โห เตะได้ดีจริงๆครับเจ้าตาลขึ้นสูงครับ โดเกี่ยวโชว์หน่อยดิ โชว์พื้นหน่อยดิซ้ายขวา หนึ่งเท่าครับเจ้าหลิวตัดมาเจ้าโดโอ้โหแน่นจริงๆครับยกเข้าไป เอ้า ออกครับเป็นแต้มแล้วครับ เอาแล้วครับ เดินสายอะไรนะเนี่ย ฝั่งทางนู้นไหม ฝั่งทางนู้นอะไรนะ ให้เดินสายอะไรนะโจโด ครับได้แต้มนะครับฝั่งสดครับ เจ้าหลิวตัดมาสองต่อหนึ่งครับตอนนี้เจ้าโดยกเข้าไปพี่หมูแม็ก โอ้ เตะออกสองลูกเลยครับพี่หมูแม็ก เป็นไรหรือเปล่าครับ คนเยอะไหมครับ คนเยอะครับมาเลยครับตอนนี้นะครับ คนน่าอยู่น่าจะอยู่ประมาณสักอ่ายี่ เกือบสามสิบคนนะครับ เจ้าโดยกโอ้โหนั่นจริงๆครับพี่หมูแม็กตีหัวโอ้ โอ้โหเปิดดาบสองว่าไง เอ้าโห มาแล้วครับลูกแรกครับ ดาบแรกล้นดาบสองให้ไม่เหลือเลยครับครูโชคครูโชคนี่ยืนตบมือเลยครับ ครูโชคบอกว่าสบายใจจังนะครับไม่ได้ทำอะไร สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ ตัดไปเจ้าหลิวหนึ่งเจ้าหลิวสองเจ้าตัน โอ้โห ไม่รับแล้วครับ กระโดดขึ้นเตะเอาเตะเอาครับเจ้าตาลนะครับ ติดตามไอ้เรามาตลอดครับ นี่แหละครับชมเลยครับตอนนี้นะครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่ง สองต่อหนึ่งครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คุณกลับหลังครับ ยกเข้าไป พี่หมูโอ้ยลูกนี้ โอ้ยลูกเก่าครับ เก่ามาช่วยครับ อือหือ หนึ่งต่อสามครับตัดไปว่าไงครับเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวยก โอ้โห เตะได้ดีจริงๆครับเจ้าตาลครับ สามต่อหนึ่งครับ เอาครูโชค หากินกับอืมนี่แหละครับ บ่อน้ำมันครับ อืมเจอแล้วครับเจอบ่อน้ำมันแล้วครับสี่ต่อหนึ่งแล้วครับ เพื่อนบอก ไปเลยไปเลยหน้าเดียวโอ้โหพี่หมูแม็กเปิด โดยกพี่หมู โอ้โห ไม่รับแล้วครับ แต่ก็ได้ซ้อมหรือเปล่าครับพี่หมูแม็กครับดู หนักๆ สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสามครับ โอ้หนึ่งต่อสี่ครับอืมโทษทีครับ เจ้าโดตัดไปไหนโอ้โหยงไปหลังเอ้า เป็นแต้มไม่ง่ายครับลูกนี้ เจ้าโด ดูท่าทางจะเห็นบ่อน้ำมันเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับสองต่อสี่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับบอกไม่ถูกแล้วครับเกมอย่างนี้ สองต่อสี่ครับ เจ้าโดตัดไปเจ้าตาลหนึ่ง ตาลสอง โอ้โห นี่นะครับต้นฟุกมาแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นไง ได้ซ้อมมั้ยเดี๋ยวนี้ สี่ต่อสองครับเอาแล้วครับเจ้าพี่หมูแม็กลากเข้าไปสั้นแม็กนรกโอ้โหไม่ต้องรับเลยครับลูกนี้ เตะดีเหลือเกินครับ สองต่อสี่ครับเอาแล้วครับเจ้าโดตัดไปอ้าวแล้วครับเจ้าตาลเปิดเจ้าหลิวยกเจ้าตาล โอ้โห ตาลทอบอครับตาลทหารครับ
เตะแบบนี้หันหลังอย่างเดียว
เอาแล้วครับ สี่ต่อสอง หลิวตัดมาเอาแล้วครับเจ้าพี่หมูแม็กเปิดไม่ออกลากไปกระทืบติดเกี่ยวเจ้าตาลบอกว่าลากเล่นเองปล่อย โอ้โหเฉือนเบาๆครับลูกนี้ ไม่รอดเลยล่ะครับ ขึ้นสกอร์แล้วครับตอนนี้ เนี่ยบ่อน้ำมันเนี่ย เบอร์หก ห้าต่อสองนะครับ ตัดมาว่าไงครับเจ้าโดหนึ่งโดสอง ปาดนรกโอ้โห ลูกนี้ว่าไงครับ น่าจะเป็นลูกออกนะครับพี่หมูแม็กปาดไปไหนไม่รู้ครับ หกต่อสองครับโอ้โหไปแล้วครับตอนนี้ ครูโชคยกง่ายง่ายขึ้นไปปาดอีกแล้วโอ้โห สองต่อหก คุณฟุก เอ้า ตันทอบอ เตะหนักเตะแรงจริงๆ บอลบอลน้อยออกปากเลยว่าโอ้โหระเบิดก้อนใหญ่เลย โดมก็แน่นเหลือเกิน <laughs> ว่าแตกแจ๊กเจีย โอ้ เดี๋ยวจากบาทครับแบตหกพันบาทครับ คู่นี้ไปกับหกพันครับ ครูโชคยกขึ้น โอ้เรียบร้อย สองต่อหกตัดไปหลิวหนึ่ง โอ้ ตามเวอร์ได้ดีครับเจ้าตาลครับ เตะอยู่ไสครับ เตะอยู่สนามโนนจานครับอำเภอปทุมรัฐครับ โอ้โหพี่หมูแม็กครับ ลังกาหลังเลยครับตรงนี้ แต่หยอดได้ดีครับ สองต่อหกครับ ตัดไปจะตันเปิดเปิดไม่ออกครับตัน เอ้าครูโชค ไม่เป็นตัวถ่วงของทีมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หกต่อสองครับหลิว เจ้าหลิวตัดมาเจ้าโดหนึ่งโดสอง สั้นแบ็กโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ โยงไป เจ้ากล้า ยกเข้ามาเจ้าหลิว โอ้โห เตะครับเตะเฉยครับลูกนี้ ลูกเข้าหัวขึ้นบิดเลยครับลูกนี้เจ้าตาล
สองสอง
ฮะ โอ้
ขำดีดิพูดโจขำยังดีดิ
เอ้าโอ้โห
เรียหายแล้ว อยู่ก็แอบสิครับ
ผมขอกินด้วย ผมก็ช่วยเสียก็เสียมา
ไปพันหนึ่งแอดเอาไปเก้าร้อยเลย
ต้มผมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ตัวยกเรายังสะดุ้งอยู่ตัวเตะเตะดีนะแต่ตัวยกยังสะดุ้งอยู่ เนี่ยถ้านี่ไงก็ไม่ไหวเนี่ยยกอยู่นี่ แน่นโคตร
รถกับว่าเพื่อไปจอดไว้ข้างใน
รถนี่น่า สนใจจริงๆนะ
รถเอาออกไม่เลย
เก็บต่อสองครับตอนนี้ครับเจ้าหลิวตัดมาผู้โชคเปิด ยก เอา ไปแล้วครับสกอร์แปดต่อสองแล้วครับตอนนี้ เอฟ ซี ต้นฟุกครับกับไอ้บางโอตัดไป ปาดนรกปาดยัดตะขวาเขาเนาะ ปาดก็ปาดเหมือนแบบเหมือน เหมือนปาด จี พี เอส เลยปาดติด จี พี เอส เลยล่ะ ปาดไม่ได้เกี่ยวเนาะ
ไว้ไว้ว่ากินกินสอดตรงนี้ ก็บอกกินสอดมาขาย
โอ้มาแล้วครับสามต่อแปดแล้วครับตอนนี้ครับ
ไอ้บางโอมาเสียบแค่แค่เนี่ยเนาะไอ้คุยลูกเสียบเลย ขอบคุณครับ
สามต่อแปดแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวผมเสียหายได้บ้าง
รอรอเลย
ผมจอดรถตากแดดเนี่ย ตัดมากว่าเลย
ตาลตีหัวเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้ไม่เป็นแต้มครับลูกนี้ ที่หมูแม็ก
ช่วงพอดีช่วงพอดีว่างันน่ะเห็นอยู่
แปดต่อสามครับ เอาละครับอยู่ที่แปดต่อสามครับ ฝั่งทางนู้นโกงความตายครับพี่หมูแม็กฟาดไม่ข้ามนะครับ ลากเล่นแดงโอซันแบ็ก โอ้โห
แต่ก็ลากเหรียญน้อยยุคไหนบัดเถอะ
ฟาดได้ดีจริงๆครับ ครับผมสามต่อแปด ตัดไปว่าไงเจ้าตาลหนึ่ง เจ้าหลิวยกเจ้าตาล โอ้
ต้องให้ได้เข้ากันตั้งขึ้นไม่
ไม่ต้องรับแล้วครับ
กูมาแรงว่าไปเจ๊สองสอง
นี่แหละครับครูโชคครับเจ้าของสนามนี่สุดยอดแล้วครับ แอดมินรับให้ครับ เดี๋ยว เดียวกันแอดมินรับให้ครับ อาศัยว่าอาจารย์แกอายุเยอะแล้วครับ
แอดมินกับสวดโพสเห็นซ้อมซุมื้อเนาะ
บอกว่าผมไม่ได้ไอ้ไม่ได้ซ้อมเลยกันบุก
แม่น
หลังๆมันไม่ได้ซ้อม
ผมก็
ขัด
สามสี่มื้อซ้อมเที่ย
ขัดซ้อมซุมือมันกับพ่อมาเล่นทาละร้อยสองร้อยน้ำเขาได้อยู่สั่งสีสันได้อยู่ ไม่ได้ซ้อม เบิดอายุไข แปดต่อสามพี่หมูแม็ก เกือบแล้วครับตอนนี้ถูกล้อครับ นะครับ ถูกล้อนะครับ
ผม ว่ารับผิดชอบช่วยได้นี่
แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งคือว่าตอนนี้เตะถ้าได้ถือเลยผมก็ถือล้อ โคตรขังเลยวะ แต่ว่ากระทั่งคุณเตะบ่แน่ <laughs> ตุ่มตุ่มแท้เตะดีป่ะนี่ ไม่พี่หมูเตะออกเองอะ สามต่อแปด โอ้โห ครับผม ยกเข้าไปพี่หมูแม็ก สดมากๆ เก้าต่อสาม สกอร์นะครับตอนนี้ หลิวโยงมาเจ้าโดยังแน่นโอ้โหโดแน่นจริงๆครับยกเข้าไป พี่หมูแม็กโอ้โห รองเท้าก็ยังไม่ได้เอามาเลย สามต่อเก้าเจ้าหลิวโอ้โห
เฮ็ดให้ได้เว้ยตับตับอยู่
ฐานเกณฑ์เนาะ สดเนาะ โอ้โหซ้าย ยกเข้าไป โอ้โหแต้มหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหวครับ โอ้อย่าอ่านกินผมผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยนี่ เกือบก็ไม่ได้มากลัวได้เตะ โอ้โห เตะสั้นๆดีมากครับเจ้าตาล เก้าต่อสามโอ้โหลองหลังเท้า เอาแล้วครับเป็นแต้มนะครับ สิบต่อสามนะครับตอนนี้ลำไรลำไรแล้วครับฝั่งนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่พี่หมูแม็กก็ยังไม่ยอมโอ้โหซันแบ็กมาเลยโอ้โหติดเกี่ยว โอ้โหเตะไปไหนครับลูกนี้
สูว่าได้จานเอาอย่างเดียว
เอาแล้วครับ โดบอกว่าสูอะไรจาดเอาครับ สามต่อสิบ โดโยงเลยครับหมดทางจะไปครับสามเต็มครับตอนนี้ โอ้โหตาล
ไปใช้หรอ
ถ้ายกแบบนี้ก็ไม่เหลือนะครับ
แต่ลายสามคน
<laughs> แต่ล่างสามคนก็ไม่มีที่ไปแล้วเตรียมสนามแล้ว มืดตึ๊บนะครับ ตัดมาโดหนึ่งโดสองพี่หมูเวอร์โอ้โหลูกนี้ติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า โอ้พี่หมูซันแบ็กโอ้โห นั่นครับ สุดยอดนะครับนวลจันทร์ ไม่รับแขกได้เหรอครับ <laughs> ต่อสู้ ไม่ใช่ เป็นแต้มแล้วครับตอนนี้ครับ สี่ต่อสิบแล้วครับตอนนี้ ตามมาห่างครับ การเปิด ยกห่างนิดนึง อ๋อเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้ ฟาวแล้วครับเป็นแต้มแล้วครับห้าต่อสิบแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ห้าต่อสิบอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบอกไม่ถูกครับ โอ้
โอ้ เอายังไปสู่เพิ่น
โอ้โหเจ้าโดหนึ่งเจ้าโดสอง จวก อ้าวที่เกี่ยว โอ้แปรลูกสองได้แต้มครับ เอาแล้วครับ สิบเอ็ด ต่อห้า โอ้โดซ้ายแน่นครับ อ้าวสิบสองต่อห้าครับ แต้มเดียวเกมหรือเปล่าครับอืม แต่เกมไม่เกมครับ ลาวชัดมากขอบคุณครับ ลาวแน่นอนครับ ยกเข้าไปเอ้า ยังอยู่ครับยังไม่เกมครับ สวัสดีคุณสุขทุกเวลาครับ ลาวชัดมากลาวแน่นอนครับ สวัสดีคุณเจมส์จุ้ยครับ เอฟ ซี นะครับ ค่าไอแอด ครับขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับ โอ้เกมนะครับ เจ้าตาลเจ้ากล้าเจ้าหลิวนะครับเป็นฝ่ายชนะพี่หมูแม็กเจ้าโดและก็ครูโชคไปด้วยสกอร์สิบสามต่อห้าแต้มครับ